ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟังรายการ ทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น สนับสนุนโดยบริษัทสหายเกษตรจำกัด เครื่องหมายตราปิรามิดยึดมั่นคุณภาพ มั่นคงคุณธรรม
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพ นาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับ เติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราปิรามิด ปุ๋ยตราปิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราปิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร
ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพครับ ทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยาพันธ์พูดคุยกับท่านมาว่า วิธีจะหาเงินเพิ่ม แม้ว่าสวนผลไม้ของเรานั้นจะให้ผลผลิตแล้ว นะผมก็คุยให้ท่านฟังแล้วนะฮะ คราวนี้ จะคุยให้ท่านฟังต่อว่า อะไร เป็นสาเหตุ ที่ทำให้ ปลูกไม้ผลไปแล้ว มันโตไม่เท่าที่ควร เหมือนอย่างบางคนบอกเนี่ยดูสิ ของเขากับของผม ปลูกพร้อมๆกันเนี่ย แต่ทำไมของเขาโอ้ยโตวันโตคืนของผมทำไมไม่โตอันนี้ผมจะวิเคราะห์ให้ฟังนะครับเป็นเรื่องๆไป ลำดับแรก ก็ต้องเช็คก่อนว่า พันธุ์ที่เอามาปลูก เขากับเรามันเหมือนกันไหม นะนี่ข้อแรกนะ เพราะว่าบางสายพันธุ์โตช้าบางสายพันธุ์โตเร็วอันนี้จะแตกต่างกันได้ เอาละสมมติว่าพันธุ์ถูกต้องเหมือนกัน แต่ไม่เหมือนกันตรง ไอ้เตรียมต้นพันธุ์ที่ผมเคยพูด ของเราเนี่ยมันเป็นต้นพันธุ์เก่าเก็บ รากขด อยู่ก้นถุงก้นภาชนะมาเป็นเวลานานหรือเปล่า แต่ของเขารากกำลังพุ่ง เขาก็ลงมือปลูกเลย นี่ก็เป็นอีกเหตุหนึ่งที่ทำให้การเจริญเติบโตแม้บำรุงรักษาเหมือนกัน แต่การเติบโตนั้นจะไม่เหมือนกัน นะครับ ข้อต่อไป ก็คือว่า ลองเช็คดินดูซิ ว่าดินบ้านเขา กับดินบ้านเราเนี่ย มันเหมือนกันไหม ตัวอย่างเช่น บ้านเขาสภาพดินอาจจะเป็นกลาง นะและพอใส่ปุ๋ยลงไปเท่าไหร่ ต้นไม้ก็สามารถที่จะดูดกินธาตุอาหาร ทุกชนิด ที่อยู่ในดินก็จะปลดปล่อยออกมาให้กับต้นไม้ของเราทั้งหมด ในขณะที่ที่ดินของเรา อีตอนเริ่มลงมือปลูก นะครับเราไม่ได้เช็คดินเราไม่ได้ตรวจดินเราไม่ได้ปรับปรุง บำรุงดินเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็ลองเก็บดินมาตรวจดูอาจจะเป็นไปได้ว่าดินเรานั้นมีความเป็นกรดจัด อย่างนี้ก็ต้องไปหาปูนขาวปูนมาปูนโดโลไมต์ เอามาปรับปรุงกัน อย่างทัน นะครับหรือ บางครั้งดินก็อาจจะเป็นด่างเกินไป ก็จะต้องไปหายิบส่งยิบซ้ำมาใส่กันไป นั่นหมายความว่าสภาพดินเป็นกลาง ต่อไปก็ไปดูว่า ขั้นตอนในการปฏิบัติของเราเนี่ย เวลาเราใส่ปุ๋ยกับเขาใส่ปุ๋ยเหมือนกันไหม ถ้าของเขา ปุ๋ยอินทรีย์เขาใส่เป็นพื้นฐาน แล้วเขาก็ใส่ปุ๋ยเคมีร่วมด้วยช่วยกัน อย่างนี้ดีแน่เพราะอะไรเพราะว่าน้ำมันก็ซึม และมันก็พาเอาปุ๋ยลงไปถึงระดับราก ในขณะเดียวกันถ้าเราไม่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ ดินเราก็จะแน่น บ่อยครั้งที่เราใส่ปุ๋ย เวลาเรารดน้ำไปแล้ว แทนที่ปุ๋ย จะซึม ลงไปถึงระดับราก ปุ๋ยมันก็จะถูก ชะล้างแล้วก็ไม่ซึมลงดิน แล้วมันก็จะไหลเละเทะไปที่อื่น อย่างนี้ต้นไม้เราก็ใส่ปุ๋ยแต่ไม่ได้กิน นะครับ พูดถึงเรื่องนี้ท่านบอกเอ้าทำเหมือนกัน เขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ผมก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ คราวนี้ ก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับตำแหน่งที่ใส่ปุ๋ย ท่านใส่ตรงไหนครับ หลายคนบอกเอาก็โคนต้นไง แล้วไปเข้าใจว่าการใส่โคนต้น ก็หมายถึงว่าไปใส่ชิด ลำต้น นะอย่างนั้นเรียกชิดลำต้น แต่คำว่าใส่โคนต้น ในแง่ของการปลูกผลไม้นั้น คือเราจะยึด ชายทรงพุ่ม ต้นยังเล็กชายทรงพุ่มก็อาจจะห่างจากโคนต้นมาสักคืบเดียว นะเราก็ต้องใส่ปุ๋ยตรงตำแหน่ง นะฮะที่ประมาณ1คืบจากโคนต้นหรือถ้าชายทรงพุ่มมันห่างออกมา เราก็จะต้องใส่ห่างออกมา สรุปก็คือว่าให้ยึดบริเวณชายทรงพุ่มเป็นหลัก เวลาเราใส่ปุ๋ยแล้ว เรากลบดินด้วยไหม เรากลบดินแล้วเรารดน้ำพอเพียงหรือเปล่า ถ้าเราใส่ปุ๋ยเรากลบดินเรารดน้ำพอเพียงแล้วก็ถูกตำแหน่งอย่างนี้รากพืชก็ได้รับ ธาตุอาหารเต็มที่มันก็จะเจริญเติบโตนะฮะ คล่องแคล่วว่องไว เป็นเรื่องธรรมดาอยู่เองนะครับนี่ก็คือ ข้อคิดที่ผมนำมาให้ ทีนี้ไปดูการให้น้ำ เวลาท่านให้น้ำเนี่ย ท่าน เคยเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่า โอ้ยลดไปเลยตอนเย็น ให้น้ำ ฉ่ำชุ่มแฉะ นะ น้ำขังเลย อย่างนี้ไม่ค่อยโตแล้วครับ รากหายใจไม่ออก การให้น้ำที่ดีในสวนผลไม้เราควรจะให้น้ำตอนเช้า ดียังไงครับ เราให้น้ำตอนเช้า นะฮะน้ำในร่องน้ำในท่อ ที่เรานำมาให้ มันเย็น มันไม่ร้อน เมื่อเราให้น้ำตอนเย็นๆตอนค่ำๆดินก็ไม่ร้อนน้ำก็ไม่ร้อน นะ มันก็เป็นน้ำเย็นตามปกติและ น้ำที่ให้ ก็ไม่ได้มีความเป็นกรดเป็นด่างเป็นเกลือ นะครับ ถ้าเป็นเกลือ ลดน้ำลงไป ใบมันก็จะไหม้ นะครับจากขอบใบเข้ามาให้เห็น โดยเฉพาะพื้นที่ดินเค็ม นะครับ เพราะฉะนั้นการให้น้ำก็สำคัญ แล้วในไม้ผลเนี่ยสำคัญไปถึงขนาดว่า เวลาที่เรา รดน้ำเนี่ย บางช่วงบางเวลา ถ้าเราให้น้ำ โดยที่เปียกใบชุ่มใบ มันก็อาจจะลด อัตราการระบาดของโรคแมลงศัตรูก็ได้ แต่ถ้าเราให้น้ำไม่เป็นเราไปฉีดน้ำโคนต้นก็เปียกแฉะ เผลอๆเราอาจจะถูกทำร้ายทำลายโดยเชื้อโรคเชื้อรา นะที่ ลำต้นกิ่งเสียหายนะครับหรือถ้าไปรดเปียกใบชุ่มใบแล้วมันแห้งก่อนค่ำ ความชื้นมันสะสมอยู่ที่ใบ อาจจะนำพาโรคภัยไข้เจ็บ ทางใบ ก็ทำให้การเจริญเติบโตก็จะต้องช้าไปอีก สุดท้าย ก็อยากให้ท่านสำรวจ ว่าไอ้ของเขาที่โตเร็วของเราที่โตช้าน่ะ ไปดูสิ ว่าเขามีสเปรย์โปรแกรม ตั้งตารางไว้เลย ว่าถึงวันนี้แมลงชนิดนี้จะมา เขาก็เตรียมฉีดพ่นป้องกัน ในขณะที่ของเรา ไม่ได้ป้องกันนะ รอให้มันมาก่อน บางทีมันมากันจนเราตั้งตัวไม่ทัน มาฉีดแก้ไขภายหลัง แมลงมันก็ดูดแมลงมันก็ทำลายพืชผลของเราพูดง่ายๆว่าเสียหายไปแล้ว นะฮะเขาเรียกว่ามาแก้ปัญหากันในภายหลังอย่างนี้ มันก็ทำให้ต้นไม้ของเรานั้นเจริญเติบโตช้ากว่าของคนอื่นเป็นธรรมดา นอกนั้นก็ให้สำรวจดูว่า ปริมาณแสง ได้พอเพียงกับต้นไม้ไหม นะฮะหรือปัจจัยแวดล้อมอื่นๆที่จะส่งผลกระทบต่อการเจริญเติบโตแต่วันนี้ผมก็ลองนำมายกตัวอย่างให้ท่านได้ฟังเพื่อว่าหลายท่านที่ปลูกอยู่บอกใช่ จริงๆของเรานี่ที่มันไม่โตน่ากลัวมันเป็นเพราะข้อนี้เป็นเพราะข้อนั้น ทิดบ้วนบางประมาก็วิเคราะห์ให้ท่านได้ฟังนะครับและท่านฟังแล้ว จึงว่าคิดว่าไอ้สิ่งที่ผมพูดนี่มันเป็นเหตุเป็นผลก็เอาไปพิจารณาแต่ถ้าบอกว่าโอ้ยไม่จริงละมั้งไม่จริงละมั้งอันนั้นก็ต้องแล้วแต่ท่านแล้วเพราะว่ามันอยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธาของแต่ละท่านจะพิจารณากันไปนะครับและ ที่จะทิ้งท้ายไว้ก็คือว่า บางทีเราฉีดพ่นป้องกันกำจัด นะหรือเราใส่ปุ๋ยนะ แต่คุณภาพปุ๋ย ที่เราใส่ มันเป็นปุ๋ย bulk blend มันเป็นปุ๋ย compound หรือมันเป็นปุ๋ย complex นะ ประสิทธิภาพมันก็ต่างกันอีก สารป้องกันกำจัดโรคแมลงศัตรูบางที มันเป็นชื่อสารเนี่ยชนิดเดียวกันก็จริง แต่ว่าแหล่งผลิต จากประเทศที่ต่างกัน บ่อยครั้งที่ก็จะมีรายละเอียดที่คุณสมบัติและประสิทธิภาพไม่เท่ากันก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองค่อยๆพิจารณาไปทีละเรื่องละเรื่องนะ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ส่งถึง จดหมายนะ ทิดบ้วนบางประมา ตู้ปน12กำแพงแสนนครปฐม73140ถ้าส่งไลน์ก็ ID ไลน์นะครับ @BUAN 2494ท่านจะสั่งซื้อ ฟิโปเนกกำจัดปลวกทั้งในไร่นาและในบ้าน นะครับก็สั่งมาได้ทาง ID Line สั่งซื้อ โอโลซอยอัลตร้า ที่จะไปราดรถเพื่อที่จะให้น้ำซึมลงดินได้ดีก็สั่งมาได้ หรือจะเป็น PM สาร กำจัด แมลงหวี่ขาว แล้วก็เพลี้ยแป้งนะแมลงปากดูดต่างๆนะครับเป็นสาร อินทรีย์ใช้ได้ทั้งระบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็เกษตร GAP นะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับฟังรายการครับ
เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นสูตรคีเลตจำเป็นมากสำหรับต้นพืช เฟสตริลอน ธาตุอาหารเสริมเข้มข้นอัตราการใช้น้อยฉีดพ่นให้กินทางใบ พืชผัก ไม้ผลต้นข้าวดูดซึมกินไวได้ผลผลิตสูงคุณภาพสวย เฟสตริลอนธาตุอาหารเสริมสูตรคีเลต
จากบริษัทสหายเกษตรจำกัด
ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพนาข้าวพืชไร่ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับเติบโตงอกงามสมใจเมื่อใช้ปุ๋ยตราพิรามิด ปุ๋ยตราพิรามิดเพิ่มพูนผลผลิตพิชิตความหิวโหยของพืช เกษตรกรไทยทั่วทุกทิศใช้ปุ๋ยตราพิรามิดธาตุอาหารพืชคุณภาพของสหายเกษตร